อุ้ยปวดหลังจัง
พรุ่งนี้ก็ลองไปนวดสิ เห็นมีคนบอกว่าหลังเขามีร้านนวดชื่อดังอยู่นะ
แม่ป่วยหนักงั้นเหรอ รอก่อนนะ พี่จะรีบไปเดี๋ยวนี้ล่ะ
หมอนวดไม่ว่างซะแล้ว
ไม่เห็นมีใครเลยแฮะ นานจัง ทำไมหมอนวดไม่มาสักที มานวดใช่ไหมครับ
นี่ลูกค้า
ใช่ครับ
นี่ก็ลูกค้า
เบาๆนะ ผมกลัวเจ็บ
เอาเฮ้ยนึกว่าร้านนวดคลายเส้นธรรมดาที่ไหนได้นี่มันร้านนวดหน้าอาบอบนวดเหรอฟะ
รออะไรอยู่ล่ะ
เอาก็เอาวะไหนๆก็มาแล้วสิงโตตัวผู้ อย่าไปสนชายได้ชายคือยอดชาย
ตายซะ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 
ทำอะไรเนี่ยมันเจ็บนะ เอ๊ะ เลยฉันหายปวดแล้ว ขอบคุณมากครับคุณสิงโตผมหายปวดหลังแล้ว
เอ๋ ผมไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอครับ
เอิมช่างมันเถอะ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ